เอารถมอเตอร์ไซค์มาทำเป็นรถบ้าน เที่ยวไปได้ตังค์ไป เป็นไปได้ไงลุงแพท
เป็นไปได้สิครับ คันนี้ลุยมาแล้วครับ เหลืออีก4จังหวัดก็จะทั่วประเทศแล้วนะครับเนี่ย
คันนี้นะ
คันนี้แหละครับ
บ้านผมเรียกรถเครื่องเลยนะ
นี่แหละครับ เครื่องมอเตอร์ไซค์แท้ๆนี่แหละครับ คันนี้เราเที่ยวมาแล้วอีก4จังหวัดก็ทั่วประเทศ
ลุงแพทแล้วคือยังไงเที่ยวไปได้ตังค์ไปเหรอ
ก็มันมีสโลแกนของมันอยู่ครับรถคันนี้ครับ
มีสโลแกนลุงแพทครับขอเชิญลงมาหน่อยขอดูสโลแกน
<laughs> วันที่ได้มากสุด 4,000 บาท
หูย
<laughs>
รถยาวมากแล้วมันไม่หนักขับไปได้ไงครับลุงแพท
ก็ใช้ความพยายามเอาฮะ <laughs> คือคนอื่นเข้าไปกัน2
ความพยายามยังไงครับ
ชั่วโมงถึง แต่เราไป2
อ่ะ
วันฮะ <laughs>
แต่ระหว่าง2 วันได้ตังค์ด้วย
ได้ตังค์ฮะ
เราเข้าไปดูข้างในรถบ้านเขานะรถบ้านนี่คือคำว่ารถบ้านนี่คือนอนได้จริงๆเลยไหมครับ
ครับ ต้องนอนได้ฮะ ต้องนอนได้จริงฮะ นอนได้จริงเรา
มาดูทีละอย่างดูเลยครับดูเลยครับเที่ยวไปได้ดังไปนี่คืออะไร
นี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับ
ลุงแพท
อุปกรณ์ตัวนี้แหละที่ทำให้เราสามารถหาเงินท่องเที่ยวได้โซลาร์เซลล์ครับ
ฮะ
โซลาร์เซลล์
รถบ้านคันนี้ไปตรงไหนก็
มีไฟครับมีไฟแสงสว่างใช้แน่นอนฮะ
เอาไว้ทำอะไรครับโซลาร์เซลล์ตรงเนี้ย
เอาไว้สตาร์ทเครื่อง เอาไว้ใช้เปิดไฟเปิดพัดลมนอนเวลาเรานอนตอนกลางคืนฮะ
เดี๋ยว
คือเราใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยเพื่อมาสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เครื่องปั่นไฟ แล้วก็แสงสว่างภายในรถแล้วก็ใช้พัดลมนอน
ลุงแพทเอารถเครื่องไปทำเป็นรถบ้าน
ใช่แล้วครับ
ทำเองทั้งคัน
คือคันนี้เราซื้อเข้ามาเป็นโครงฮะแล้วเราก็มาประกอบใหม่ทำใหม่เพื่อให้ได้ความต้องการที่เราอยากจะทำทุกอย่างเราก็ต้องวางแบบวางแผนของเราฮะเรานอนยาวแค่ไหนทุกอย่างปรับเปลี่ยนใหม่หมดถ้าสร้าง
ใครเข้ามาครับหัวใจหนึ่งดวงนะครับเป็นกำลังใจให้เอิร์ธสดชื่นกับลุงแพทแล้วบอกทีว่า
<laughs> ครับ
คุณดูจากจังหวัดอะไรตอนนี้ผมอยู่กับลุงแพทที่จังหวัด
จันทบุรีครับ
จันทบุรี
ครับ
วันนี้มาเที่ยวอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วจังยังครับ
ได้แล้วครับ ไม่ต้องห่วงฮะรถคันนี้ไปจอดตรงไหนก็ได้ตังค์ทุกที่ครับ <laughs>
นั่นไง รู้ หมดเริ่มเลยนะเดี๋ยวจะเข้าไปดูก็คือข้างในเหล่านั้นเหรอ
ครับ ใช่ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นแบบคุณดูตรงนี้ครับคุณดูตรงนี้ครับ
ต้องดูครับ ต้องดูกันครับ
ดูนี้ครับ ขอดูข้างในบ้านก่อน
ได้เลยครับ
เรียกว่าเฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เขาทำท่าอย่างเงี้ยตกใจอ่ะ
เนี่ย
อย่าบอกนะว่ากลางอะครับ
ตัวล็อกฮะกลางฮะตัวนี้กลางครับ
โอ้โหอันนี้มันมากอันนี้มันมาก
นี่แหละครับ นี่นะฮะเวลาใช้เราก็อย่างนี้เลยฮะนี่เปิด
นี่เปิดร้านใช่ไหมครับ
อันนี้คือเปิดตอนเรานอนอย่างเดียวฮะ
สมมติ
แล้วก็ปล่อยค้ำเลย
อ๋อคือถ้าเป็นร้านที่ว่าได้ตังค์ไปอะไรไปไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดฮะเราจะทำงานคืออันนี้คือเวลาเราเตรียมจอดนอนจอดพักนะฮะคือตอนนี้เราจะเริ่มจากแคมปิ้งละ
แต่อันนี้คือเหมือน อันนี้คือเตรียมแคมปิ้ง
ใช่ครับ
สมมุตินี่ก็คือถ้าสี่มมติเนี่ยวันนี้เราอยู่ตรงไหนครับจะนอนที่นี่
น ใช่
ลุงแพทก็จะกาง
กลางเลยฮะ
ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้ดูครับ
บ้าน
เดี๋ยวจะกางให้ดูแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับเราก็มีของเราอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวนี้คือจะแปลงร่างให้ดูแล้วว่าสมมติวันนี้ผมจะนอนกับลุงแพท
ครับ
ไม่สมมุติเลยขอนอนเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เราก็ไปจอดตรงไหนก็ได้
<laughs> ตรงที่เราชอบบรรยากาศคือบางทีการจอดนอนผมข้างทางบรรยากาศดีๆตรงไหนมีน้ำมีคลองอะไรผมก็จอดนอนไปเรื่อย
ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับ
ครับ
มีเขาเรียกตรงนี้เป็นอะไรนะ ตรงนี้ครับ
ตรงนี้คือคลองฮะตรงนี้คลองแต่ว่านะ
คลอง คุณนครมานี่ก่อนเขาจะกางแล้วผมให้ดูวันนี้กางให้ดูเลยนะรถบ้านที่เขาเรียกว่าสโลแกนของลุงแพทเรื่องงานเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน
นี่นะครับ เราเรื่องเดียวกัน ครับ
ไปเที่ยวมาแล้ว ยังไม่ได้ไป4จังหวัด
เกือบ ครับ
จะทั่วประเทศแล้วด้วยรถคันนี้
ครับ
ขับไปด้วยความเร็ว50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับรถมอเตอร์ไซค์ที่หนัก
ตัน200โลฮะ 1,200 โล
แค่เห็นรถผมก็เดี๋ยวต้องขับไปดูแล้วว่ามันไปได้จริงเหรอแต่เขาไปมาแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
นี่ครับอันนี้ก็กลาง4จังหวัดที่ไม่ได้ไปคืออะไรครับจะบอกว่าจังหวัดที่ไปมาไหนบ้างนี่ก็คือมันทุกจังหวัดแหละ
ใช่ฮะ
บอกแค่4จังหวัดที่ไม่ได้ไปคือเป็นจังหวัดไหนครับ
ครับ อ่ากระบี่
กระบี่
พังงา
พังงา
ภูเก็ต
ภูเก็ต
ระนองฮะ
ทำไมถึงไม่ได้ไปครับ
ที่ไม่ได้ไปเพราะว่า ลูกรับปริญญาเลยต้องกลับก่อนเอารถสไลด์กลับมาเลยฮะเพราะว่าเราต้องมารับปริญญาลูกเรา
ให้ความสำคัญกับครอบครัว
ครับครอบครัวต้องมาก่อน
แล้วกลับมาจังหวัดอะไรครับ
กลับมาจังหวัดชลบุรีฮะ
เป็นคนจังหวัดชลบุรี
ใช่ฮะคนบางแสนฮะผมคนบางแสน
แล้วทำไมวันนี้เรามาเจอกันที่จันทบุรีครับ
พอดีตรงนี้เรามาทำกิจการของเราฮะ
กิจการอะไร
เนี่ยฮะลานกลางเต็นท์ที่เห็นตรงนี้แหละครับ ลานกลางเต็นท์กับร้านขายข้าวแกงฮะ <laughs> ทำอย่างเดียวทำอย่างเดียวมันธรรมดาไปเราต้องทำอะไรหลายๆอย่างฮะ
นี่ คนที่เดินทางมาทั่วประเทศ
ครับ
แล้ว เลือกที่จะมาอยู่จันทบุรีเพื่อมาทำวันนี้เดี๋ยวมาถามถึงสาเหตุ
ครับ ครับผม
แต่ว่าตอนนี้คือนี่กางเสร็จแล้วเหรอครับ
ตรงนี้นะฮะนี่เรามาดูแต่ตอนนี้ยังนอนไม่ได้นะฮะบนนี้นี่
อ่ะ
อันนี้ที่เราเห็นนี่เรายังนอนไม่ได้
นี่คือจะเอาครบสูตรให้ผมดูเลยใช่ไหมครับ
คือครับคือกิจกรรมคือกิจวัตรทุกวันในการที่เราจะนอนเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง
เอาเลยครับ เอาเลยครับลุงแพทผมกระซิบถาม
นี่แหละฮะ ครับ
ผมก็มาไกลผมนอนด้วยได้ไหมคืนนี้ครับ
ได้ครับได้ครับ
งั้นคืนนี้เราได้ดูการนอนด้วย
ครับ
ว่านอนยังไงสมมุติเราเจอแหล่งและวันนี้เราเจอที่ อะไรนะผมจำไม่ได้ลุงแพทพูดเลย
นกฮูกการ์เด้นแอนด์แคมปิ้งครับ
ตรงนี้ที่ลุงแพทมาทำกิจการอยู่
ใช่ครับ
เจอตรงนี้ผมจะนอนคืนนี้
ได้ครับนี่แหละฮะ
ลุงแพทรู้ป่ะชีวิตในฝันของใครหลายคนเลยนะครับ
ใช่ฮะ
เพราะว่าไงรู้ไหม เที่ยว ได้ตังค์
<laughs> เรามีความสุขฮะกับการที่ทำแบบนี้เราสามารถ
ครับ
มี FC หลายๆคนฮะทั่วประเทศครับไปเลยฮะ
ไปเลยครับนี่เปิด
นี่แหละครับเวลาเปิดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้โหกลางนะครับกลางนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเลยอย่างเราก็ เหมือนแคมปิ้งจริงๆฮะเพราะเรามาแคมปิ้ง
แคมปิ้ง เนี่ย ไปมาทุกจังหวัดแล้วแสดงว่าลุงแพทก็มีลูกค้าทุกจังหวัด
<laughs> ครับ มีลูกค้าทุกจังหวัดฮะลูกค้าอย่างที่บอกฮะอาชีพนี้หาลูกค้าง่ายมาก
หาง่ายมาก
เงินรอเราอยู่ทุกที่อยู่ที่เราจะขวนขวายหรือเปล่า
โหคมเลยอ่ะ
ถ้าเราอยากได้เยอะๆเราก็ขวนขวายเยอะหน่อยสำหรับผมเองนะที่ผมเดินทางทั่วประเทศผมไม่ได้สนใจว่าผมจะต้องหาเงินให้ได้มากผมสนใจแต่ว่าวันนี้ผมหาความสุขให้ได้มากเท่าไหร่
โหจับมือที
เรา คนเราถ้ามีข้อแม้กับตัวเองน้อยที่สุดเราสามารถหาความสุขได้เร็วกว่าคนอื่น
โอ้โห
นี่แหละคือความตั้งใจของที่ผมสร้างรถคันนี้มาเพราะเรื่องเงินกันเงินเก็บไม่มีฮะแต่ความสุขมีเต็มเยอะ
เงินเก็บไม่มีแต่ว่ามีความสุขที่เก็บอยู่ในหัวใจ
ครับ ใช่เพราะคนเราผม
เยอะมากมายมหาศาลแต่สะสมความสุข
ครับ ใช่
ผมพูดเสมอว่าผมนับถือคนที่มีความสุขได้ในทุกๆวันผมนับถือลุงแพทนะครับ
ใช่ครับ ครับ ขอบคุณพรุ่งนี้มีจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เราอยู่ทุกวันนี้ให้มีความสุขที่สุดในวันที่เรามีอยู่
โอ้โห
นี่แหละคือความฝันที่ของผมและคำที่ผมบอกเพื่อนๆทุกคน พรุ่งนี้มีจริงหรือเปล่าไม่รู้ ที่ผมมีความฝันที่สร้างรถคันนี้มาเพราะผมเคยเกือบมาแล้วครั้งหนึ่งจากร่างกายแข็งแรง พอผมฟื้นมาได้ผมคิดในใจเลย อันนี้เรายังไม่ได้ทำ ฟื้นตัวมาได้ผมคิดอย่างเดียวว่า ผมจะทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำมากที่สุด คือการท่องเที่ยวไปให้ทั่วแล้วผมทำเลย
ทำในสิ่งที่ว่า ให้ตัวเองมีความสุขแต่ไม่เดือดร้อนคนอื่น
ใช่ครับ
และไม่เดือดร้อนตัวเอง
ใช่ครับ
ครับ
นี่แหละสโลแกนของผมผมจะมีอะไรหลายๆอย่าง
มันเย็นขึ้นเลยอ่ะ
ครับ
มันเป็นความรู้สึกที่พี่เป็นคนจริงผมเรียกพี่ได้ไหมเรียกลุงเป็นสโลแกนก็ลุงเลย
<laughs> ครับ คือจริงๆผมอายุไม่เยอะนะฮะ ผมเพิ่งอายุ
ทำไมไปตั้งว่าลุงแพทอ่ะ
ก็ทำหน้าแก่ใครก็เรียกลุงหมดก็คืออาชีพนี้พอใครเห็นว่าลุงรับมีดหน่อยลุงรับมีดหน่อยอย่างนี้ฮะก็เลยติดเป็นลุงเลย
แล้วผมจะเรียกพี่แพทอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
พี่แพทเนี่ยกี่ปีแล้วครับที่ออกเดินทางครับ
<laughs> คือ
เดี๋ยวบอกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่ได้รู้จักพี่แพทเนี่ยเป็นการส่วนตัวใดทั้งสิ้นนะครับเรื่องที่ผมได้ยินเนี่ยได้ยินไปพร้อมกันผมก็ทึ่งเลยนะคำที่เขาพูดเมื่อกี้กี่ปีแล้วครับที่เริ่มออกเดินทาง
ครับ ใช้ชีวิตอย่างนี้มาปีนี้เข้าปีที่สี่เต็มเลยฮะปีที่สี่เต็มเต็ม
แส ดงว่า4 ปีเนี่ยเดินทางได้เกือบทั่วประเทศ
ใช่ฮะ
แต่ว่าบางคนฟังอาจจะนานเพราะว่า ไม่ได้รีบไป
คือเราไม่ได้รีบร้อนว่าเราจะไปฮะคือปีนี้เราเหนื่อยเราก็จอดพักหาทุนด้วย
ทุน
คือจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเที่ยวอย่างเดียวเลยถามว่ามันมีความสุขไหมมันก็มีความสุขฮะสุขทุกวันแต่เราก็มีเงินใช้ทุกวันแต่ของเราก็ต้องอันไหนก็ต้องเสื่อมสภาพไปเราก็ต้องมีเงินเก็บสำหรับไว้ซ่อมแซมเขาด้วย
ครับ ครับ
ครับ
เนี่ย พัดลม
นี่แหละฮะ
แล้วด้านนู้นลุงแพทพี่แพทกลางไหม
ไม่ข้างนู้นไม่ต้องข้างนู้นไม่เปิดอยู่แล้วฮะ
อ๋อก็คือเวลากลางเรากลางแค่ตรงนี้
เราที่ กลางตรงนี้เราก็สามารถเนี่ยฮะดูได้เลยตรงนี้เสร็จละที่นอนเราพร้อมแล้วฮะ
ครับ เสร็จแล้วครับมาดูที่นอน
นี่แหละครับ
โหพี่แพ
ที่นอนกำลังตัวฮะ
ท พี่แพท
<laughs> นี่แหละครับที่นอน
พี่แพท นี่คือที่นอนนะครับ
ครับอันนี้คือที่นอน
อยากให้เห็นจริงๆสมมุติเรานอนตรงนี้มันก็เย็นเลยเนาะเย็นใจเลยอะครับพี่แพท
ครับ ครับ
มันอาจจะไม่มีใครเคยทำแบบเนี้ย พี่แพทนี่ครับนี่เปิดไฟด้วยครับนี่คือจากโซลาร์เซลล์
ครับผมจากแบตเตอรี่ที่เราใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จเขานี่แหละครับ
ทำรถคันนี้กี่ปีตอนทำอะครับพี่แพท
ทำรถจริงๆแล้วคันนี้ทำมาประมาณ4 เดือนฮะ
ในการประกอบของมัน
ในการประกอบเพราะว่า มันเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้มาตอนแรกเราทำเราก็ทำแบบประหยัดงบน้อย
ครับ
ทำมาพอทำมาจริงๆมันใช้งานไม่ได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนทำไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยฮะทำไปเรื่อย จนทุกวันเนี้ยปีสุดท้ายที่เที่ยวอยู่ยังสร้างอันนี้เพิ่มมายังสร้างนู่นสร้างนี่
สร้างอะไรเพิ่มครับ
เนี่ยไอ้ตะแกรงข้างหลังนี่แหละไอ้เขาไว้ใส่ของชุดหลังเนี่ยเพิ่งสร้างปีนี้ตอนลงเที่ยวใต้นี่แหละฮะ
เอา ตรงเนี้ย อ๋อคือ มันมีพอมันมีปัญหามันของมัน
คือของมันเริ่มเยอะขึ้นเพราะเราเดินทางไกล
เยอะขึ้นเพราะว่าไว้แก้ปัญหา
ใช่เราเดินทางไกลไอ้ตู้ก็มีต้องมีพอมันเยอะไปมันล้นไปฮะ
ทำไมไปภาคใต้ต้องทำตะแกรงเพิ่มครับ
คือมันเป็นความที่ว่าเรามองดูแล้วตอนแรกของนี้มันจะเยอะมากมีทั้งกล่องมีทั้งอะไรจานชามมันหาที่ไว้ไม่ได้มันเยอะเราก็ขนเหนื่อยถ้าเรามาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเวลาเราจะนอนเราก็ขนน้อยหน่อย
อ๋อ 1,200 กิโลเนี่ยไม่รวมของ
รวมคือทั้งคันทั้งคนนั่งเนี่ยครับผมไปชั่งเนี่ย1,200 กิโล <laughs> เดี๋ยวละฮะเวลาทำกับข้าวเราก็จะทำตรงนี้เลย
ฮะ
ตรงนี้เราทำกับข้าวเลยฮะเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ฮะจะทำ
นี่คือครัว
นี่แหละฮะครัวของเราอยู่นี่
นี่อะไรครับ
อันนี้ไว้วางถังน้ำฮะไว้วางถังน้ำอุปกรณ์ทุกอย่างคือของมันต้องมีฮะบางคนบอกโอ้โหขนขนาดนี้ก็มันต้องใช้หมดทุกอย่างฮะ
เพราะว่าเวลาไปจังหวัดไปต่างจังหวัดไกลๆอ่ะ
ครับ
แล้วก็เคยแบบขับไกลสุดกี่กิโลเมตร
ขับไกลสุดเลยผมเคยขับคันนี้ไกลสุดจากจังหวัด ลำพูนถึงบางแสน ขับรถเดียวไม่พักเลยครับ
แล้วทำไมถึงปกติจะพัก
ใช่
ทำไมวันนั้นไม่พักครับ
คือวันนั้นคือมันเป็นปีแรกที่เราเที่ยวสร้างรถคันนี้มามันยังไม่เป็นแบบนี้ แล้วฝนมันตกพอฝนมันตกเราก็อยากจะกลับบ้านแล้วคือตอนนั้นคือมีแต่ความอยากจะกลับคือมันไปแล้วเราไปเสียค่าโรงแรม
มันเหนื่อยเหรอ อ๋อ
เวลาฝนตกเราก็ต้องไปหลบเพราะตอนนั้นมันยังไม่เป็นอย่างนี้ฮะมันจะคัน
มันเป็นยังไงครับ
มันจะไม่มีที่กันฝนฝั่งนู้นไม่มี
พอไปเจอปัญหาว่ามันอยู่แล้วมันไม่สบาย
ใช่ ใช่มันไม่สบาย
กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านมาทำใหม่เลยมารื้อทำใหม่หมดทั้งคันเพราะเราต้องเวลาเราออกงานออกเที่ยวจริงๆมันต้องพร้อมหมดถ้าเราไม่พร้อมการนอนก็ลำบากเราจะป่วยจะไข้ไม่หมดค่าโรงแรมมันไม่คุ้มเพราะมันไม่ตรง concept เรา
ครับ
concept เราคือกินนอนในรถ
ต้องได้ตังค์เอาที่นอนในรถ
กินนอนในรถคือประหยัดทุกอย่าง
ครับ
แล้วเราก็หาตังค์ตรงนี้ถามว่าเราออกนอกพื้นที่ มันได้ตังค์จริงแต่ว่าเราก็ไม่อยากใช้มันเยอะ
อ่า
พอเราได้มาเราก็บางทีเราก็ยังอาจครั้งแรกเที่ยวครั้งแรกนะ
ครับ
ได้มาก็ไม่อยากไปนอนโรงแรมไม่อยากรถเราก็นอนได้แต่พอเวลาฝนตกมาจริงมันทำให้เราป่วย
อ๋อ
มันชื้นมันอะไรเงี้ยมันก็ต้องหาโรงแรมจอดที่สามารถคุมเครื่องมือเราได้
นี่คือ
นี่แหละครับ
ตลอดระยะเวลา4 ปี
ครับ
ของการเที่ยวโซนตรงนี้คือโซนที่ทำให้ได้เงิน
นี่นะฮะ ที่ทำให้ได้เงิน
ในการเที่ยว
ใช่ครับ
และมีเงินเหลือเก็บด้วย
ใช่ครับ
และเอามาสามารถมาลงทุนทำ
ได้
อาชีพได้อีก
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ลงทุนทำอาชีพใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือตรงนี้ครับให้ พี่แพทย์บรรยายเลยคือยังไงอะครับคือยังไง
คือพวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราสร้างเองทั้งหมด อันนี้คือที่สร้างอันนี้คือสำเร็จรูปแต่พวกนี้เราก็มาสร้างดัดแปลงเพื่อให้เกิดอาชีพเรา
อ่าครับ ก็คือ
ทำอะไรมาก่อนนะ
ทำอะไรมาก่อนครับก่อนหน้านี้ครับ
คือผมเป็นพ่อค้าแม่ค้ามาเคยเป็นผู้ช่วยเชฟเคยเปิดร้านอาหารล่าสุดที่อาชีพนี้ที่พลิกฝัน
ผู้ช่วยเชฟ
ที่พลิกฝันคือเราไปสมัครเป็นผู้ช่วยเชฟ
อ่าครับ
ในร้านอาหาร ดังของบางแสน
อ่าครับ
เราก็เข้าไปวันแรก
อ่า
เชฟครับทำไมมีดไม่คมเลยเขาบอก
โอ้
เราก็ถามเชฟว่าทำไมมีดไม่คมเลยไอ้เราก็ รับมีดไม่เป็นตอนนั้นก็รับมีดไม่เป็นหรอฮะ
คือไม่ได้จะคิดตอนว่าจะเป็นเริ่มทำรับมีด
ไม่คิด ฮะอันนี้นี่เรื่องจริงเลยนะฮะคือไม่ได้อิงอะไรเลย
ครับผม ครับ ครับ
ผมก็ไปทำ เดี๋ยวเชฟเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตามช่างลับมีดมาให้เขาใช้งานกันอยู่ประจำเชื่อไหมฮะเขาตามอยู่1 เดือนตามวันนี้ผมบอกเชฟช่างยังไม่มาโทรอีกโทรอีกแล้วก็จนช่างรับเขาบอกว่าช่างงานเยอะเราก็คิดในใจงานเยอะขนาดไหน
เดือนหนึ่งยังไม่มา
เดือนหนึ่งไม่มาตามไม่มา
คือตอนนั้นก็ไม่คิดว่าอาชีพนี้จะงานเยอะขนาดนั้นก็คิดว่า
ไม่ใช่
จะเยอะอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่เดือนหนึ่งตามเดือนหนึ่งไม่มา
ครับ
ผมก็เข้าไปดู YouTube แล้ววันนั้นผมกลับจากทำงานผมเข้าไปดู YouTube เลย ว่ามันมีเครื่องลับมีดอะไรมันสามารถทำได้
คือเอาละตามเดือนหนึ่งไม่มา
ครับ
ฉันทำเอง
ทำเองฮะจุดเริ่มต้นเลยฮะ
ครับ แล้วไปได้เครื่องแบบไหนตอนนั้นครับ
ตอนนั้นไปได้เครื่องแบบ หินใสธรรมดา
ในนี้มีไหมครับ
ไม่มีฮะไม่มีเพราะว่าตรงนั้นเราไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าพอเป็นอาชีพจริง
ที่มีใส่ อ่า อ่า
ทำอย่างนั้นมันไม่ทันลูกค้าคือปกติเราใส่มีดจะอยู่ข้างบนแต่ไอ้เครื่องตัวนี้คือมีดอยู่ข้างล่างแล้วใส่หินอยู่ข้างบนเขาขาย
อ่า แล้วทำไงต่อครับ ครับ
2,500
อ่าครับ
เขา เราก็ถามว่าสั่งเลยได้ไหมสั่งเลยได้แต่รอคิวเดือนหนึ่ง
ครับ โอ้โห
ต้องเครื่องมือนะรอคิวเดือนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว การจะลับมีดนี่มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เขาขาย 2,500 ผมยังคิดใน 2,500 บอกเงี้ยลุงผมให้ลุง 3,000 ลุงทำให้ผมเลยได้ไหมแต่ผมยังไม่สร้างเครื่องมือเลยผมโทรเย็นนั้นเลยเชฟผมออกแล้วผมไม่ทำแล้วผมจะทำอาชีพลับมีด
อ่า เดี๋ยวเชฟ
ยังไม่ได้เครื่องมือเลยฮะจริงๆผมยังไม่ได้เครื่องมือเลยแต่ผมดูแล้วใน
เดี๋ยว
มันสามารถรับได้จริงอ่ะ
พี่เพชร
ผมบอกเชฟเลยบอกเชฟ
คือเราเกิดไอเดียเลยว่า
ไอเดียเลยฮะ
ไม่เป็นแล้วผู้ช่วยเชฟจะเป็นคนลับมีด
ไม่เอาละ ใช่ผมก็โทรสั่งเลย 3,000 ได้ไหมเดี๋ยวหาทำให้ผมก่อนไม่ได้รอเดือนหนึ่ง ผมก็ไปร้านลงกลึงเลยไปลงกลึงดูทำอย่างนี้ได้ไหม
คือไปสร้างเลยนะ
ไปร้านลงกลึงที่รู้จักกันเนี่ยเขาบอกทำได้ทำอะไรเสร็จเบ็ดเสร็จแล้วลงทุนง่ายมากเลย800 บาท
อ่า
ลงทุนไป800 บาท
ได้เครื่องไหนมา
ได้เครื่องแบบเขาเลยตอนนี้ไม่มีแล้วฮะตอนนั้นคือเครื่องรุ่นตัวแรก
แบบไหนครับ อ๋อ อ่า
จาก 2,500 เราเสีย800เราสามารถทำได้แล้ว
โอ้
แล้วทำแค่3 ชั่วโมงเองอะ
แล้วไปเริ่มทำเป็นรถคันนี้เลยไหมครับหรือว่าไปทำมาหากินอย่างนี้ก่อน
อย่างนั้นตอนนั้นสตาร์ทด้วยมอเตอร์ไซค์คันเดียววันต่อไปก็ออกบางแสนเลย
แล้วได้กี่บาทเอาจริงๆครับเฉลี่ย
700 บาทครับวันแรก700
วันละ
บาทโดยที่เรามีแค่ไอ้เครื่องลับมีดอันเดียวใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ไปไหนก็ลงทีนึง
คืนทุนแล้วนะครับ
ถามนิดนึงแล้วรู้ได้ไงว่าใครจะรับอะค่ะ
อ่า
หาลูกค้าได้
คื
หาลูกค้าไงครับ
อเราคนบางแสนเรารู้อยู่แล้วว่าคนบางแสนน่ะใช้มีดแม่ค้าเยอะมากอะช่างลับมีดไม่มี
อย่างเช่นเข้าไปตลาดสดอ่ะ ก็เจอแล้ว
<laughs> อย่างเราไปในกลุ่มคือพวกนี้ช่างเขาหายากอยู่แล้ว
ใช่ไหม พีคสุดกี่บาทครับถามได้ไหม กี่บาท
4,000 บาท
หูย
วันที่ได้มากสุด 4,000 บาท
ตื่นมาก็ทำกับข้าวนี้อะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับเหรียญฮะเนี่ยเวลานอนก็อย่างนี้แหละครับ
เรียน
เหมือนแคบไหมฮะมองดูเหมือนแคบนะ
แต่นอนได้พอดีคนเลย
แต่นอนเนี่ยฮะ สบายฮะดิ้นได้พลิกได้อันนี้ลำโพงฮะ
แล้วข้างๆอะไรอะครับพี่แพท ผมเปิดเพลงฟังด้วยสบายใจเย็นใจ
ใช่ฮะใช่แล้วเราไปไหนก็อย่างนี้แหละฮะฝนตก
เอาจริงๆพี่แพท
ใครฝนตกเราก็อยู่ได้
นี่เขาเรียกรถอะไรนะครับพี่แพท
สกายแลบครับคันนี้
สกายแลบไอ้ที่ผมเห็นตามที่อยู่
ใช่แล้ว ตามอีสานฮะ
ตามมหาสารคาม
ใช่แล้วครับสุภชัยจินโตฮะ
ก็คือเข้าไปดูชีวิตของพี่แพทได้เลยชื่อว่า
ใช่ลงแพทเลยใช่ สุภชัยจินโตฮะ
อยากจะไปทั่วประเทศให้ตามความฝันเพราะว่าพรุ่งนี้
ใช่ ใช่ มีจริงหรือเปล่าไม่รู้
มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้มันดีที่สุด
ครับ ทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุดในวันที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ทำอะไรก็ได้ให้เรามีความสุข คันนี้50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ
ลุงแพท จะบอกว่าสิ่งที่ลุงแพทไปเที่ยวทั่วประเทศทั่วไทยเนี่ย ขับไปด้วย50 กิโล
ครับ
ลุงแพท
<laughs> เกียร์ฮะอันนี้คือเกียร์รถธรรมดาฮะอันนี้คือของเครื่องมาเลย
อ๋อ 1-5
ใช่แต่ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ slow ฮะ
สโลคือเอาไว้เหมือน
slow แต่เวลาเราขึ้นเนินอย่างเงี้ยขึ้นเขาขึ้นเนินอย่างเงี้ยฮะมันก็จะขึ้นโดยไม่ต้องกินแรงเครื่อง
ขึ้นเขาขึ้นเนินอย่างเงี้ย โอ้
ครับมันต้องพร้อมฮะถ้ารถอย่างนี้ไม่มีเกียร์ slow อย่างนี้เราขึ้นไม่รอดแล้วฮะเพราะรถเราหนักตั้งตัน
หนักตันเนี่ยขึ้นแค่นี้ก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ
ไม่ขึ้นแล้วฮะเพราะว่าเครื่องมันสูบเดียวมอเตอร์ไซค์สูบเดียวฮะ200 ซีซี
เอามอเตอร์ไซค์200 ซีซีอ่ะมาทำเป็นรถบ้านอ่ะ
ครับ ครับ
สุดยอดจริงๆ
ครับ
อ่ะลองถอยครับ ถอยก่อนเนอะ แล้วถอยแล้วจะขึ้นนี่ไหมครับ
ขึ้นฮะขึ้นนี่แหละ
แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมดูตรงนี้ สุดยอด นี่ แสดงว่าวิ่งไปหาลูกค้าเองเลยใช่ไหมครับขอซื้อต่อดูนี่
<laughs>
ใครเคยดูรายการเอิร์ธสดชื่นตอนเอิร์ธสดชื่นกับคอนโด3ชั้นอันนี้กี่ชั้นเนี่ยครับ ถือที่ไหนมา เอาลงมาได้ไหมครับขออนุญาตนะครับ มาครับ กี่ชั้นครับ เขามีขายอย่างนี้เลยเหรอครับ เอิร์ธสดชื่นกับคอนโดกี่ชั้นคุณนับดูวันนี้จะพาไปชิมอะไรบอกเอิร์ธสดชื่นทีจังหวัดไหนที่ประทับใจสุดครับ
จังหวัดไหนที่ประทับใจสุดจริงๆความใฝ่ฝันผมคือจังหวัด คือจังหวัดยะลาอำเภอเบตงคือเป็นความฝันที่สุดในชีวิตว่าที่จังหวัดที่อยากไปสุดมันเป็นจังหวัดที่อยากจะไปที่สุดในประเทศไทยแต่พอไปแล้วก็ประทับใจฮะคนเป็นมิตรดีแล้วก็ เป็นเมืองที่น่าเที่ยวคืออันนี้คือการรับมีดของเราที่ลุงแพทใช้หากินได้ทุกวัน
ใช้
นี่แหละครับ
แล้วจังหวัดไหนที่ไปหาตังค์ได้เยอะสุดครับ
จังที่วันหนึ่งได้
จังหวัดนี้
4,000 นี่ที่แม่กลอง
ชน แม่กลอง
ตลาดแม่กลอง
ท่าฉลอมเหรออ๋อแล้วทำไมได้ตังค์เยอะขนาดนั้นตรงนั้นนะครับ
ถ้าไปท่าฉลอม ก็ตรงนั้นมีแต่แพปลามีแต่แม่ค้ามีแต่แพปลาทำปลาอย่างเดียวเลย
จอดปึ้งนี่มา
ก็ ทำงานจนไม่อยากได้ตังค์อ่ะ 4,000 อ่ะ
4,000 ทำจนเมื่อย
เมื่อยอ่ะเมื่อยแล้วต้องทำให้ มากองรอไว้ขนาดนี้ฮะเราก็ต้องทำให้มันหมดอ่ะทั้งที่เราโอ้โหเดินยืนขาเมื่อยหมด
นะครับมา
เวลารับมีดเราก็จะอย่างเงี้ยเรารับทันสมัยคือเวลาบางคนบอกว่าถามว่ารับมีดมีหลายคอมเมนต์นะที่เรารับแล้วเราบอก
อ๋อนี่คือเขาใช้เจียงเนี่ยเหรอ อ่า ครับ ครับ
คือมีดจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันหนาจนเราไม่สามารถจะฝนหินได้ละ
ครับ
เราก็ต้องทำมันยังไงให้มันคมได้เราก็ต้องทำให้มันบางก่อน
อืม
แต่การที่เราจะใช้หินเจียพวกนี้บางคนทำไม่เป็นมีดก็พังเลย
อืม
มันต้องประสบการณ์นะ
ครับ
คือตรงนี้คือหินเจียเนี่ยคือเราแค่เราไม่ได้ทำคมเขาเราทำให้หน้าเขาบางลง
อืม บางก่อน อืม
ก่อนที่เราจะไม่ไปยุ่งกับคมเขาฮะคมเราจะไม่ไปยุ่ง
คมคือขั้นตอนต่อไป
คือคมคือขั้นตอนต่อไปแต่ถ้าเราใช้หินเจียคือเราทำช่วงนี้ให้เขาบางลง
อ๋อ
ถ้ามันหนาอยู่เราก็รับไม่ได้
งั้นลองดูเลยครับไปจังหวัดไหนอ่ะไม่มีไม่ได้ตังค์
นะครับ ไม่มีแล้วฮะที่จังหวัดไหนที่เราจะไม่ได้ตังค์
แล้วจนมีตังค์เก็บมาทำร้านได้ต่ออีกอ่ะ
<laughs>
สุดยอดครับ
ทำให้คมคือตัวนี้แหละ
ผมเคยไปที่อินเดียนะใครเคยดูบ้างเขาใช้จักรยานเลย
ครับ
พี่แพท
ใช้เท้าปั่นผมแล้วเราก็ได้ดูอยู่
ปั่นเลยอ่ะ อ๋อใครเคยดูไปหาดูได้เลยผมเคยไปที่อินเดียปั่น
ครับ ครับเคยดูอยู่ฮะที่เขาปั่นจักรยานแล้วก็ใช้หินใช่
ดูใช่ไหม แสดงว่าดูเอิร์ธชื่นมานานแล้วเหรอครับ
ครับดูนานแล้วครับ
อ๋อ
<laughs> ตอนหลังเราก็ต้องไปทำตรงนี้อันหนึ่งเพราะตรงนู้นเราสามารถนั่งทำงานได้
ทำไมครับ หลังจะไปแม่กลองมันเมื่อย
ใช่ต้องมาหาอะไรที่เราสามารถนั่งทำงานได้
มันเมื่อย ก็ จะถามว่าทำไมมีสองอันไปแม่กลองมันเมื่อย อันนี้เอาไว้รองรับจังหวัดแม่กลองโดยเฉพาะ
<laughs>
เดี๋ยวแม่กลองเจอกันใหม่นะครับ
ครับ เดี๋ยวแม่กลองเราเจอกันใหม่
แล้วอีก4จังหวัดจะไปไหมลุงพี่แพท
ไปฮะต้องไปให้ครบฮะเพราะว่า
ไปครบ ใครดูถึงตอนนี้บอกเพลินบอกทีอยากจะเอ่ยครับว่า รถของขวัญจากเอิร์ธสดชื่นครับ
<laughs> โอ้โห
มีของขวัญคุณถ่ายดู
<laughs>
มีของขวัญ
มีของฝันกล่องใหญ่เลย
1 กล่อง
ครับ
และมีอันเนี้ย พี่แพทจะเอาอันไหน
โอ้ผมเอาแค่ของขวัญฮะ
ใช่ถ้าเอาเนี้ยผมยุ่งเลยเนี้ยกลับบ้านไม่ได้เลยเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรถ้าพี่แพทเอาเนี้ยผมร้องไห้เลยนะ
<laughs> นั่นแหละ
ต้องเป็นอันนี้แล้วแหละ
ครับ
เราจะไปแกะกันตรงไหนดีพี่แพท
นี่แหละฮะมัน บนโต๊ะเลยไหมหรือจะโต๊ะข้างล่างกินข้าวเลยดีกว่าไหม
บนโต๊ะปะ เดี๋ยวมอบเลยครับบน
มีความสุขฮะคือมันเป็นตัวตนของเอิร์ธไง
ครับ
มันเป็นตัวตนที่เราดูเอิร์ธในช่องทาง YouTube ช่องทางของเอิร์ธเนี่ยเราก็ดูเราก็กลายเป็นโอ้เขาก็ตัวจริงเขาเป็นอย่างนั้น
เจอตัวจริงก็เป็นอย่างนี้
เราไม่ต้องเป็นอย่างนั้นเป็นไม่ได้มาปรุงแต่งไม่ได้มาอะไรกัน เราต้องมิตรภาพมันต้องไม่ต้องปรุงแต่งฮะ
ใช่ครับแต่ว่าต้องช่วยถือมันหนัก
ถ้าปรุงแต่งมันไม่ใช่มิตรภาพ <laughs>
มาครับไปแกะกัน
ได้มิตรภาพพอแล้วครับ
เจอกัน
ได้เจอกันฮะ
ก็พอแล้ว
เราก็มีความสุข
โห
ที่บอกฮะมิตรภาพหาซื้อด้วยเงินไม่ได้
โหนี่ ลองเลยก็คมเปล่าคม
<laughs>
มีดคม นี่ครับ1 2 1 2แล้วครับ
มาแล้วครับข้างในเป็นไรครับ
มาครับเพื่อนมาดูเปล่าเพื่อนมาดูเปล่า
<laughs> จะแอบวะนะ
พี่เอ๋นี่กำลังทำอาหารอยู่เลยอะ
<laughs> นี่แล้วครอบครัวนี่เปิดแล้วนะครับมาดูก่อนซ่อนก่อน <laughs> มีของขวัญปีใหม่ด้วยปีนี้ของขวัญปีใหม่ชิ้นแรกนะครับ <laughs> โอ้ไม่ได้แต่ผมเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแอบแอบแล้ว
อะไร
<laughs> เนี่ยอันนี้เห็นแอบแอบแล้ว
กระต่ายกระต่าย
กระต่ายครับกระต่ายมีคุณค่า
กระต่าย กระต่ายเงินกระต่ายทอง
<laughs>
ไม่เอาตั้งไว้ตรงไหนเลยพี่แพท
เดี๋ยวเราไปโชว์ที่ร้านแล้วนี่เลย
ตั้งโชว์ที่ร้านอ่ะ
ตั้งโชว์ที่ร้านเลยนี่หลังตู้เราตรงนี้เลยตรงหมวก
เข้าเลยนะเพราะว่าเวลาเขาเรียกว่าไง รู้เลยว่าเอิร์ธสดชื่นมาแล้วใครเห็นร้านนี้เข้ามากินได้เลย
ครับผม
นี่กระต่ายเงินกระต่ายทองครับ
ขอบคุณมากครับ
สุขภาพแรงนะครับ
ขอบคุณครับ นี่แหละครับ มิตรภาพพร้อมของแถม
นี่
<laughs>
ป๋าดงสวัสดีครับเอ้ยเอากีตาร์มาทำอะไรเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะเอามาให้น้องเอิร์ธโซโล่เป็นเกียรติอย่างยิ่งกับร้านอาหารเรา
ขนลุกเลยป๋าดง เล่นเป็นใครเล่นเปียโนเป็นไหม
นี่ไงนกฮูก
นกพี่นกเล่นเปียโนเป็นเหรออ้าวแจมมาสักเพลงป๋าดงอายุเท่าไหร่ขออภัยครับ
กลุ่มสนับสนุนตอนนี้หา65แล้วครับ
หูย ก็ดูความหนุ่มสิ65แต่เล่นดนตรีเล่นอะไรนะครับ
เล่นดับเบิลเบส
ดับเบิลเบส
กีตาร์
กีตาร์
ทรัมเป็ต
ทำไป อุ้ยเก่งมากผมจะบอกให้ว่าตอนสมัยเรียนประถมอ่ะ ผมตีอันนี้ครับ
อ๋อ
มีที่ตีไหมครับใช่ แล้วเราก็ต้องไปแล้วตอนเด็กๆอ่ะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันใหญ่เหลือเกินอ่ะตอนเด็กๆเราตัวเล็กนิดเดียวอ่ะแล้วเราก็ต้องไปตีเขาเรียกตี ขอทีครับ
3 4 1เยี่ยม
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้ม
ครับ มาถามหน่อยว่าทำไมถึงชอบดูเอิร์ธสดชื่น
มันเป็นอะไรที่มันแปลกกว่าคนอื่นไงคือมันดูแล้วมันสนุก
ครับ ดูสนุก
นะผมชอบไปนะที่ไปหาของแปลกๆนะ
หาของแปลก
แล้วมาปลูกในไร่ในสวนซึ่งมันก็คล้ายๆ
ในไร่ในสวน
concept ผมอะคือเห็นสังเกตไหมว่าคือผม
มีของแปลกอยู่
ก็คือก็เหมือนกัน
ทำอะไรก็อย่างที่บอกเราเจอคนไหนที่มีความสุขเราก็อยู่กับเขาได้นาน
อืม
นะก็
ก็เลยกลายเป็นชอบดูเอิร์ธเพราะว่ามีความสุขมีเรื่องแปลกๆให้ดู
ใช่ครับ นกฮูกการ์เด้นแอนด์แคมปิ้งครับ
อ๋อลุงคุกกะเด้
จ้างทาน
นี่ไงเดี๋ยววันนี้ผมกินที่นี่เลยนะครับ
ครับนี่ริมคลองเลยวันนี้เดี๋ยวเรา
วันนี้จัดมาเลยอะไรก็ได้
ครับ
ผมอุดหนุน
ก็ที่นี่ก็เป็ดย่างเกลือซุปหางวัวแล้วก็อะไรอาหารทั่วๆไป แล้วก็
เอาเป็ดย่างเกลือมาก่อนเลยครับ
ครับกำลังทำ
สั่งเลยเป็ดย่างเกลือนะครับ
<laughs>
ที่คุณเห็นมาเนี่ยก็คือ เขาเรียกไงปล่อยให้ชีวิตมันไหลจนมาถึงตรงนี้เองนะ
ครับ ของผมฝากไว้ด้วยนะครับ นกฮูกการ์เด้นแอนด์แคมปิ้งกับปีบคาเฟ่ครับจังหวัดเพชรบูรณ์ 0917789769 ครับ 0917789769 ครับอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับร้านข้าวแกงจุดจอดกินนะครับใครผ่านมาจังหวัดจันทบุรีอำเภอแก่งหางแมวนะครับมาที่3แยกวังพงครับติดกับปั๊มน้ำมันเห็นป้ายใหญ่ๆเลยฮะ
แล้ว
จุดจอดกินข้าวแกง
092ครับ8906435ครับ
อีกครั้งครับ
092 906435 ครับ
แต่ที่ประทับใจจริงๆเลยคือจังหวัดตรังอำเภอย่านตาขาว
อ๋อยังคุยไม่จบจังหวัดตรังทำไมครับ
จังหวัดตรังอำเภอย่านตาขาวเพราะที่นั่น FC เยอะมากแล้วผม
อ๋อไป คนรู้จัก
ไปป่วยที่นั่นด้วย FC ที่นั่นดูแลผลัดเวียนกันดูแลหมดเลยก็เลยเป็นความประทับใจจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันรู้จักกันแค่ใน Facebook แต่ว่าการดูแลเขาเหมือนเรารู้จักกันมาเนี่ยมีความรู้สึกลึกซึ้งกันมานาน จังหวัดที่เราไปเที่ยวนะฮะ
แสดงว่าความประทับใจเนี่ยมันคือ ไม่ใช่สถานที่มันคือผู้คน
มันคือมิตรภาพระหว่างทาง แต่ที่ทำ
คือมิตรภาพอะสวยงาม
ทุก
มากกว่าสถานที่ทุกที่ที่เราไป
ใช่ครับ ใช่แล้ว
มิตรภาพมันสวยงามกว่าสถานที่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประทับใจคือประทับใจใน
ครับ
มิตรภาพ
มิตรภาพ
มิตรภาพแสดงว่าผมก็ไม่ต้องถามต่อแล้วว่า ไปมาทั่วประเทศทำไมถึงต้องเลือกมาที่จันทบุรีที่จะมาแบบคล้ายๆว่าเป็นที่ประจำอยู่
ใช่
เพราะความสวยงามของ
มิตรภาพ
มิตรภาพ
มิตรภาพอันนี้สำคัญฮะความสุขมันไม่ใช่การเริ่มต้นไม่ใช่จุดเริ่มต้นกับปลายทางมันคือมิตรภาพระหว่างทางที่เราเดินทางเท่านั้น
อ๋อ
จุดหมายเรามีจากตรงนี้ปลายทางเรามีจากตรงนู้นแต่ความสุขมันคือระยะทางที่เราไปเจอพบปะสังสรรค์และมิตรภาพจากทุกๆที่ที่เราไป
มัน พรุ่งนี้มีจริงเปล่า
ไม่รู้
ก็ไม่รู้ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น ตรงกันนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มีจริงเปล่าไม่รู้ เราอยากทำอะไรเราทำเลย
ใช่
แล้วทำให้ไม่เดือดร้อนผู้อื่นไม่ให้เดือดร้อนตัวเองและทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ใช่ครับ ใช่แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งที่ได้คือ ผู้คนหรือมิตรภาพมันสวยงาม กว่าสถานที่
แน่นอนฮะสิ่งที่สำคัญสถานที่ให้สวยงาม
อยู่ตรงไหนก็ได้ถ้า
สถานที่ให้สวยงามแค่ไหนแต่เราไปเจอข้างๆไม่เป็นมิตรกับเราเราจะอยู่เหรอฮะ
วันนี้ขออุดหนุนอะไรนะครับ
เป็ดย่างเกลือ
เป็ดเกลือ
ซุปหางวัว
ส่วนของวัวบุคคลมิตรภาพมันสวยงามกว่าสถานที่จริงๆไม่เราจะอยู่ตรงไหนถ้าเรามิตรภาพก็มีความสุขแบบนี้
ใช่ครับจริงๆใช่ครับ
ขอบคุณทุกคนจากหัวใจนะครับ
ครับ
ส่งความสดชื่นจากจันทบุรีครับขอให้ทุกคนสดชื่
เชิ
นขอบคุณมากครับ
ญ <laughs>